แค่เจมันไม่กดตกลงก็พอแล้ว
กูงงว่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ด่านอะไรวันนี้
เฮ้ยพวกมึงพร้อมป่ะ CJ Tech โอ้โหสบายเลยตัวนี้ CJ Tech พี่เอกล้มไม้เลยเดี๋ยวกู
แท็ปเปอร์แท็ป เปอร์ เปอร์
ตัวอะไรวะ
โชว์ CJ Tech
แท็ปเปอร์
ตัวอะไร
มึงมีแท็ปเปอร์อีกแล้วนะ
แท็ปเปอร์
มึงวิ่งเข้าไปหาเลยเจมส์
ซ้ายบน ซ้ายบนไม่รู้อยู่ไหนผมเจอแถบวางกับพื้นนี่
เอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไปซ้ายบนแล้วอยู่ซ้ายล่างมาจากซ้ายล่าง
เอ้ยเราอยู่ไหนเนี่ยพี่
เฮ้ยกูมาขวาบนนะ
ผมปั่นอยู่ซ้ายบนอะ
เฮ้ยทีมอยู่กูขวาบนทีมมีแถบเปล่าแจ้งหน่อย
ไม่รู้
ไม่รู้ปั่นอยู่อ่ะพี่
ซ้ายบนแมททึบอะ
พี่เอกนี่เราอยู่ไหนเนี่ยพี่เอกออกขวาบนเหรอ
เอากด อยู่ขวาบน
โอ้ซ้ายบนไม่มีไม้เลยอย่ามานะ มีแผ่นเดียว
มันน่าจะเดินมาจากบ้านฟ้าแน่เลย ข้ามไปข้ามมาวะ
อะไรพี่เอกทำไรปั่นดิ ใจต้องนิ่งดิ พี่เอกใจต้องนิ่งดิเฮ้ย
ดึกดึก ดึกดึก อยู่ไหนวะน่ะ
ฉีกดิครับน้อง
ไอ้เบนซ์ฉีกระวัง
จุ๊บแบบไม่ใช้ไม้นะ
ฉีกแบบไอ้ล่างระวังนะไอ้สัตว์ตรงนั้นน่ะ
โอ้สบายแล้วกูนิ่มแล้วได้คลิปแล้วคลิปปัดเลย อยู่กู
มีเปิร์อะไรบ้างเนี่ยรูนก็ไม่มี
มาไปไหนอะ <laughs> เธอไปไม่ลาโอ๊ยเจ็บปาก เอามันไม่ไล่แล้วอะไปแล้วอะ มันเกิดสายล่างมั้งผีอะ
เฮ้ยเจอกู
โอ้
มึงไม่อยากให้คิดถึง10 นาทีเหรอ
ปั่นระเบิดโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อ
ไม่อยาก ให้คิดถึง10นาทีเหรอ
อันนี้กูจูไม่ถึงตกจูไม่สองเครื่องยังไม่ได้คลิปแล้วเนี่ยมันทิ้งไปแล้วอะ
เออ
ไอเจมส์ลากกลับมาเนี่ยอะขวากลางเลย
เดี๋ยวเพิ่งเลยจุกอยู่
โดนเดี๋ยวโดนด่าอีกเดี๋ยวกูลงคลิป
แกลกกอกแกลก แกลกกอกแกลก
ไม่ได้ไอ้เฟิร์นจะได้โดนด่านะเดี๋ยวกูขึ้นปกเลย
กอกแกลกกอกแกลก
มิสเตอร์ไรเฟิล
ทิ้งทิ้ง
toxic นะครับบางเพื่อนเดี๋ยวโดนด่าอีกโดนด่าไปเลยไปเลย
กอกแกลกกอกแกลก เอาเพื่อนที่ให้กูปั่นไฟนะ
ไป
อุ้ยโอ้โหโอ้ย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 ตีแรงโอ้ย
โอ้โถ ไปเลย พี่เอกว่าไอ้เฟิร์นกลัวป่ะพี่เอก
ตีไกลจริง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 
กลัวไม่กลัว
กลัว
กูพร้อมหน้ากลับนะ
ไอ้เจนลงมาเจนลงมาเดี๋ยวกูเสียเทค
ล้มเลยนะกูวางเลยนะกูล้มเลยนะ
เจนลงมา อย่าล้มอย่าล้มอย่าวางอย่าวางล้มไปเลยล้มต้นไม้ล้มต้นไม้
ได้ วนก่อนวนก่อนวนก่อนเอ้ยมันหลอกไฟหลอกไฟ มันหลอกไฟหลอกไฟ
บนมาจะล้มอ่ะ
เออเออแต่ต้องล้มตรงไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ล้มต้นไม้
อ้าวมันมีรูนนี่หว่า
แล้วกูทำเพื่ออะไรนะกูล้มเพื่ออะไรนะถ้ามันไม่ติดนะพี่เพชร
มึงว่ามันจะซีเจได้ปะล่ะ
พี่เอกพี่เอกต้องให้มันไล่กูแล้วเดี๋ยวกูตันแล้วเดี๋ยวกูปุ๊บ
มึงเชื่อมั่นว่ามันจะซีเจได้ปะล่ะ
ได้ดิไอ้เหี้ย มึงอย่าหมิ่นได้ปะ
เออกูจะรอดู
ก็ถ้ามันอุ้มเลยอ่ะ นี่อ่ะ
อุ้มเลยก็ส่องไฟดิเจทำไม
อ่ะวนกูวนต่อกูวนต่อ
อุ้มเลยก็ส่องไฟดิเออ
มึงล้มต่อดิมึงล้มต่อดิมึงล้มต่อ
เดี๋ยวเล่นบ้านเล็กก่อนเล่นบ้านเล็กก่อน
เออ
เฮ้ยมึง
เออ
ไอ้มึงเจม
ไปอัปเกรดดิ
ล้มต่อดิ
มึงลองสเต็ปตู้ป่ะสเต็ปตู้เจมโดด
มึงไป ล็อกเกอร์
ล้มต่อดิ
ตู้ดีกว่าเจมโดดตู้
เซฟไป
โดดตู้ดีกว่าโดดตู้ดีกว่า
เออล็อกเกอร์เซฟไป ล็อกเกอร์เซฟไป
เออเจมโดดตู้ดิโดดตู้มันฟาดิโดดตู้มันฟาดิ
ได้มาแล้วมาแล้วเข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 าแล้วเร็วมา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 เร็ว
ล็อกเกอร์เซฟไปล็อกเกอร์เซฟไป
อยู่ในตู้มึงเอ๋ออะไรแล้ว เอ้า มาแล้วมาแล้ว
เรียบ
โอ้โห
เออก็โดนไปทีโดนไปทีโดนไปที
เอง เป็นไงเอาอีกเอาอีกเอาอีก ไอ้เหี้ยโดนด่าเดี๋ยวไปแกล้งผีไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ถ้าชักปลั๊กนี่รอที่อะไรยืนนิ่งแล้วน่ะ อ๋อยัง
โอ้เจ็บปากเจ็บปาก
เฮ้ยมึงเอานี่มึงให้เจมส์ล้มลงตู้แล้วมึงก็กระโดดเข้าตู้แล้วให้มันอุ้มไอ้เจมส์แล้วมันก็กระโดดออกมาส่อง
อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวโดนยูทูบด่าอีกอะเดี๋ยวโดนยูทูบด่าอีกอะ
เอาเดี๋ยวดิ ดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิ
เดี๋ยวมึงโดนยูทูบด่าอีกอะไอ้เฟิร์น
เกี่ยวยี่อะไรกูให้มึงทำเนี่ยให้เจมส์ล้มลงตรงหน้าตู้อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาก็ความคิดมึงไงมึงโดนด่า
เอาดิเอาดิเอาดิเร็วเร็ว
ไปมาอยู่ไหนอะ
แต่ว่าทำกระโดดออกมาจากตู้แล้วก็ให้มันอุ้มหน้าตู้อย่างเงี้ย ให้เจมส์ล้มลงตู้อ่ะ
เชี่ยอะไรของมึงวะ
เอาดิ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 
ในพี่เอกไงพี่เอกเล่นอยู่น่ะไปไปพี่
เอาดิ
เปลี่ยนเขาตัวนี้
รอ โอ้โห
เออไอเฟิร์นเดี๋ยวมึงก็โดนนั่นเนี่ยผมจำเบอร์ไบได้ปะ
อะไรวะ
ไอบิช
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งติดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็โดนเดอะไบได้อีกครับปั่น3เครื่อง5นาทีไอ้5เครื่อง 3 นาทีอ่ะเออ
ไอโฮปอะนะ
I hope you have fun นะ มึงว่ามันจะเล่นต่อปะหลังจากเกมเนี้ย
เลิก
ไอ้กูโดดแบบอีก
มันก็ขอให้สนุกนะกับการแกล้งนิวบี้อ่ะ
ไม่มีนี่ขึ้นว่ะ
มึงดูพี่เอกดิพี่เอกจุกยับเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่โดดหน้าต่างไปมาหน้าต่างไปมา
คือกูจะได้ส่องไฟป่ะเนี่ย
เออมันไม่รู้อ้าวไอ้พวกมึงนี่แม่งทำอะไรกัน
เอาก็บอกว่าส่องไฟไงเราส่องกูเราส่องไฟไง
พี่เอกล้ม
เอ้าพับ
เฮ้ยโอ้โห
หน้าตู้ดิพี่เอก
ไปแล้วโอ้
ซีเจเทคกูว่าพี่เอก
เดี๋ยวไปโดดตู้วันฟ้าไง
พี่เอก ไม่พี่เอกล้มหน้าตู้ดิพี่เอกล้มหน้าตู้บ้านฟ้าล้มหน้าตู้เลยก็ให้เบนซ์กระโดดตู้ออกมา
พี่เฟิร์นอยู่ไหนเนี่ย
เอาไอ้เบนซ์
สองใบไง
มันเอ้ย
คือมันมีคนไปไอ้เครื่องสุดท้ายนี่เสร็จยังฮัลโหล
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยมาไล่กูเลยทีม
มึงเชื่อมั่นในพี่เอกเวลามึงเข้าตู้เดี๋ยวให้พี่เอกส่องอย่างนี้มึงเชื่อมั่นในพี่เอกเวลา
ไอ้เก้า เก้าเก้า เก้าเก้าไว้ก่อนเก้าเก้าไว้ก่อนเก้าเก้าไว้ก่อนนี่มันในกูนี่มันในกู
มึงไม่เชื่อมั่นในพี่เอกเหรอ พวกเป็นเพราะไอ้เจมส์เวลาเจอ killer แบบนี้
เฮ้ยแต่ยากเลย
กูใช้มาไปเทพแล้วทีม
มันเข้าตู้ดิเข้าตู้ดิเพลงมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่
ซีเจพี่เอกซีเจซีเจ
เซตเบสนะเซต
ซีเจ
พับเลย
เบสนะซีเจเฮีย
ซีเจซีเจซี
พับเลยพับเลยพับเลย
อะไรกู ซีเจเฮียอะไรกู
พี่เอกพับเลยพี่เอกพับเลย
คนซีเจนอนอยู่ไอ้
แล้วพี่เอกมีไฟฉายไหมอ่ะมีปะ
มันข้ามกลับมันข้ามกลับ
ดูเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวมันเต็มหัวเลยมึงดูนะมึงดูนะเดี๋ยวมึงลากมามึงลากมาเดี๋ยวกูลุกแล้วพับเดี๋ยวกูลุกแล้วพับมึงลากมามึงลากมา
ว่าเราติดเครื่องในเกมไหนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าบังกู
กูบอกให้กูบอกให้กูบอกให้
สวย
ไงเพื่อปฏิหาร
ปฏิหารไอ้เหี้ยอยู่นี่หมดเลยปฏิหาร
มึงจุกสามคนนี่จุกสามคนนี่เอา
อ๋อแตก
ไอ้เจมส์ไปล็อก
ไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์ ไปฉายไปฉายเฮ้ย
โอ้มันเซตเดอะเบสพี่เอกตอง
เดี๋ยวกูช่วยไอ้เจมส์ฮิวก่อนเจมส์ฮิวกูเจมส์ฮิวกู
ไอเจมปัดอยู่ปะเนี่ย
ผมมีบอลโล่ผมมีบอลโล่
ดิไอ้เจมส์ มาฮิวกูกูต้องช่วยกูมี quest ต้องเอาลอรี่ช่วย
<laughs>
วัวเก้าไปแล้วนะ
เจมส์บล็อกไว้เจมส์บล็อกเจมส์บล็อกเจมส์บล็อก
มันไม่เห็นหูฟังบอด
What the fuck?
บล็อกไว้เจมส์บล็อกไว้เจมส์บล็อกไว้สวย
ปั่นไฟได้ไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
กูปั่นไฟแล้วนะทีม
วัวเก้าไปแล้วแต่ล่างวัวเก้าไปแล้ว
สายล่าง 99 แล้วสายล่าง 99
อ๋อเหรอก็ไปติดดิ
ไปติดให้หน่อยไปติดให้หน่อย
ไอเจมึงไปอัพแรงดิไม่หนุกนะเจอ killer เงี้ย
เยอะ
ติดเลยแล้วกัน
ติดเลย ไปแล้วครั
โอ้โหถึงว่าให้รีบติด
บ <laughs>
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่มันอยู่แถวซ้ายบน <laughs> หากูไม่เจอหากูไม่เจอแล้ว
ไอ้เพื่อนว่าพี่เอกออกได้ปะ
อยู่ซ้ายกลาง
เฮ้ยผีบี้ผีบี้ผีบี้ผีมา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 ผีบี้
ไปประตูไปประตู
เจมส์ test หน่อยมี
ผีบี้
no one ว่า test เจมส์
พี่เฟิร์น test ให้อยู่
มีปะ
ไม่มีอะ
พี่เอกซีเจเช็คพี่เอกซีเจเช็ค
มึงยังจะ CJ อีกเหรอวะ
<laughs>
ไอ้เบนซ์มันวางแถบไว้ป่าวะวางแถบไว้เบนซ์กูเหยียบให้ป่ะเบนซ์มึงมั่นใจป่ะมึงแอบไปดีมึงแอบไปดี
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนถ้ามันไม่อุ้มอ่ะพี่เอกถ้ามันไม่อุ้มอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวมันไม่อุ้ม
อุ้ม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 
อุ้มอยู่แล้ว
อุ้มเฮียมันตีทำไงอ่ะ
อุ้มอุ้มมึงเชื่อกูมึงเชื่อกูมึงแอบมุมนู้นแอบมุมนู้นเดี๋ยวกูเหยียบให้ แอบไว้นะแอบไว้นะ
พี่เอกมึงแน่ใจนะ พี่เอก
มัน ถ้ามันไม่อุ้มมึงก็ส่องได้อยู่ดีมันไม่เห็นมึงหรอก นี่ไงมันอุ้มแล้วเนี่ยมันไม่เห็นมึงแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเบนอย่า
เอา
กูไปนะกูไปนะ ไม่อุ้มไปนะ เบน
เรียบร้อยไม่ทัน
สวย สวยโถ
โอ้เฟิร์น
เหยียบแถบ
หุบปากนะเฟิร์นหุบปากนะ
ไอ้บ้าดูปาก เขาเล่นกันเป็น ไอ้เหี้ยแบบ
เอาเหยียบแถบตัวเองด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรรั่ว
โอ้ยเจ็บปากโอ้ย
โอ้เขาเล่นกันแบบนี้ไม่ได้แบบว่าหนีออกอย่างเดียวแบบที่คลิปที่โดนด่า
เออเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าโดนด่าไปนะ
หนีมันดี
เขาช่วยกันนะทีมอ่ะ
เขาช่วยกัน
เออ พี่เฟิร์นนี่เป็นพี่พาปะเนี่ยพา
โอ้
<laughs>
มันชนะเหรอ